สวัสดีครับกลับมาพบกับการ
ก็เขาไปไหมเนาะ
เคลียร์เรื่องไปสิงคโปร์นะครับ โหผมมาแป๊บเดียววงแตกเลย
เขาไปสิง ปีนี้พวกเขาไปกันหน้ามันก็ปีหน้าครูอาจจะไปกันไป ออสเตรเลียก็ได้
บอกแล้วทีมันไปบ่ได้
โหตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่วุ่นวายมากเลยครับ สองคนนี้ขีดชื่อออกจากรายการไปสิงคโปร์นะครับ ผมเหลือผมคนเดียวครับ พิธีกรชื่อดังโอ๊ต ตอนนี้กำลังวุ่นวายมากเลยครับ
มึงยินที่เขาบอก
เพราะว่าการไปสิงคโปร์เนี่ยต้องเสียเงินอยู่สามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้าครับ ไปหนึ่งอาทิตย์ ไปหนึ่งอาทิตย์แค่สามหมื่นเก้า แต่ว่า ไปออสเตรเลีย
ไม่โดนหน้าเฮีย
ไปออสเตรเลีย หกหมื่นครับหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเต็มเต็ม หกหมื่น แต่ตอนนี้เขากำลังวุ่นวายครับเรื่องที่ ว่าถ้าปีนี้คนไปไม่ครบ ครูก็จะยกเลิกการเดินทางไปสิงคโปร์แล้วปีหน้านะครับ ก็จะไม่มีไม่มีการไปออสเตรเลียหกหมื่นบาทถ้ามีการไปก็อาจจะราคาเกินแสนนะ ผมนี่แบบโอ้โหทุกข์ใจมากเลยครับ อยากไปทุกที่แล้ว แต่ไม่มีโอกาสบ้านจนนะครับ ไปดูต่อประสบการณ์ประสบการณ์คนหัวลุก
อะไรยังไง ที่มันจัดการ
โอ้ซีเรียสกันทุกคนเลยครับ น่าเศร้าซึม อย่ามายุ่งครับ
ขอดูเลยไม่ได้เหรอฮะ
โอ้ซึม ซึมเศร้าครับ ตอนนี้แบตตอนนี้แบตแดงแล้วนะครับ
มาถามว่าน้องได้อยู่กับเบนไหมเขาก็บอกไม่ได้อยู่ทำไมหรอมันแล้วมันก็ถามเรื่องที่
เฮ้ยโอ๊ต
ตอนนี้นะครับกำลังปรึกษาครอบครัว
เลยเหรอ
โอ้มึงถ่ายอะไร
ถ่ายรายการ รายการ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
วุ่นวะวุ่นวาย
จะเอาไงเนี่ย ขอตีกันนะนี่
พี่
ป่าโอ๊ต
สามหมื่นกว่าบาท มาบ้านกูพาไปฟรี
นี่คือ ประสบการณ์ เฮ้ย นี่คือผู้คนที่จากไปจากโรงเรียนนี้แล้วนะครับ น่าเสียดายจริงๆนี่คือเด็กที่เพิ่งกลับมาจากการไป ซ้อมลูกเสือครับเป็นบ้าแล้วครับสงสัยสติแตกครับ ห้าร้อยลูกเสือไปเที่ยวตั้งอาทิตย์หนึ่ง โห นี่คือการถ่ายทำวิ่งไปวิ่งไป นี่คือซามายุกิครับ มาจากการ ฝึกวรยุทธ์ที่ค่ายลูกเสือโลกครับ ดูแบตแดง นายจิปไตยแฟนแบมแบมแบม แฟนแบมแบม
แบบแบบ เอ็นนะครับหลอนสุดในมสอง
นี่ร้อยสุดครับเอารถไปล้มหน้าแหก
โอ้ครับหน้าแหกงานรออยู่
แต่ตอนนี้ครับยังรอครับกลับมาเหมือนเดิมครับ ทายาแปะเลย กลับมาที่
ถ้าว่าวิดีโอมันยาวไปเหรอ
ความเครียดเห็นไหม
ใช่ทุกคน
เศร้าซึมร้องไห้แล้ว
จากลากัน
ตอนนี้
จากลากันด้วยความเศร้า
เขาไม่จากลา
ระหว่างเกาหลีกับสิงคโปร์เขาจะเลือกอะไร
ครับออสเตรเลียอีกอันหนึ่งครับอย่าลืม
เขาต้องเลือกเพื่อน เขาเขาจะเลือกเพื่อนซีของเขาหรือเขาจะเลือกประเทศสิงคโปร์ประสบการณ์ครั้งเดียว
ออสเตรเลียอาจจะไม่มีให้คุณไปอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ สิงคโปร์แทบไม่มีใครไป แล้วคุณจะยกเลิกการเดินทางทั้งหมด พวกคุณก็จะเสียใจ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  นี่คือนายที่อยากเสือกลิรายการนี้นะครับ นายเสือก ดอท คอม ครับร้องไห้เป็นแถวๆครับ
คนจากกันด้วยความเศร้า เขาจะ เดี๋ยวไม่ได้เขาเศร้าอยู่แอะเหมือนเงา
โหดนะครับ ตอนนี้ ทุกคนเสียใจ เศร้าซึมเป็นแถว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  ร้องไห้ครับ ปิดปากครับนี่คือบ่อปลานะครับ บ่อปลา บ่อปลา ตอนนี้นะครับ
มึงจะถ่ายยากนะทำไม
เกี่ยวทิ้งเลิกได้แล้ว เลิก
คำตอบ ว้าโจ้ย ฮะ เก้าสามหกศูนย์เคิร์ฟ นี่ครับนี่คือคุณครูสังคมตอนม หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ คำตอบ คำตอบที่จะได้มันยากมากเลยครับ อยากจะรู้คำตอบเร็วๆจริงๆเลย
ไอ้คนถ่ายได้คำตอบแล้วเหรอ
ได้เราก็ไปไงควาย ไปคนเดียวก็ได้สัตว์ ไอ้เพื่อนไม่รักดี ไอ้คนอันนี้คือคำคนที่มีคำว่าเพื่อนติดหน้าครับแต่ตอนนี้คำว่าเพื่อนมันจะจางหายไปแล้ว เพราะแค่สิงคโปร์และออสเตรเลียเท่านั้นตัวเลือกให้เขาเขาเลือก
มึงอย่าเวอร์
แต่เขาเลือกออสเตรเลีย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 
เดี๋ยวกูยังไม่เลือกเลยกูแค่แค่ลังเลเฉย
สิงคโปร์
กูแค่ลังเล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 เฉยลังเลลังเล
นี่คือน้องจิ๊บ <laughs> น้องจิ๊บครับ จิ๊บครับตอนนี้สิงคโปร์มีคนว่างสามคนนะไปไหม ไปไหมสิงคโปร์
สิงคโปร์ทำไม
อืม ว่างสามคนไปไหม
น้องมึงมึงถืออะไร
ถือกล้องไงถ่ายทำอยู่
ไป
ไม่ไปใช่ไหมครับ โห ยันคำตอบ เอาไว้วิดีโอหน้าครับเราจะมาเฉลยกัน ขอบคุณครับ
ไอ้ยี่มันด่ามึง